5 เทคนิคคุยโทรศัพท์กับใครแล้วใครๆก็อยากคุยด้วยค่ะก็คือคุยโทรศัพท์แล้วดูดีมีเสน่ห์ใครๆก็อยากจะสนทนาด้วย พี่มีเคล็ดลับนะคะจากประสบการณ์ที่ได้พบเจอแล้วก็สัมผัสจริง มีอยู่5ข้อด้วยกันนะคะจริงๆแล้วเนี่ยพี่เคยทำคลิปมารยาทในการพูดโทรศัพท์ ลองเปิดกลับไปเปิดดูนะคะแต่ว่าคลิปนี้จะเน้นค่ะว่าทำยังไงถึงได้ดูดีมีเสน่ห์เวลาสนทนาทางโทรศัพท์นะคะไม่ว่าจะเป็นโทรไลน์หรือว่าเป็นโทรศัพท์จริงๆนะคะ เคล็ดลับข้อที่1ก็คือว่า เมื่อมีเสียงโทรศัพท์เข้ามานะคะให้รีบรับเลยค่ะนะคะ อย่าให้เกิน2ครั้งนะคะมากที่สุดคือ3ครั้งต้องรีบรับค่ะจะดูเหมือนกับว่าเรานั้นเต็มใจนะคะเต็มใจไม่ใช่ปล่อยให้กลิ้งนานๆอย่างนี้ก็ดูไม่ค่อยน่ารักนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรารับไม่ทันนะคะหรือว่าเราไม่ได้ยินเสียง ถ้าเรารู้เมื่อไหร่นะคะก็รีบโทรกลับทันทีอันนี้กรณีที่เรารู้จักนะคะว่าเขาเป็นใครนะคะก็โทรกลับทันทีเลยนะคะเท่าที่จะทำได้แต่ถ้าเป็นคนที่เราไม่รู้จักนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ นี่คือเคล็ดลับข้อแรกเลยนะคะจะทำให้เรานั้นดูดีทีเดียวนะคะข้อที่2ก็คือว่าเมื่อรับโทรศัพท์แล้วนะคะกล่าวสวัสดีนะคะกล่าวสวัสดีมีหลายคนรับโทรศัพท์แล้วก็โลอย่างเงี้ยก็ดูไม่น่ารักนะคะให้กล่าวสวัสดีแล้วก็ ถ้ารู้ชื่อนะคะก็คือว่าเป็นชื่อที่เรา จำไว้นะคะ memory ไว้ก็เอ่ยชื่อเลยนะคะ เช่น พอรับโทรศัพท์ปั๊บนะคะ เราก็สวัสดีค่ะคุณสมชายนะคะคือรู้ชื่อแล้วเอ่ยชื่อเลยค่ะอันนี้จะน่ารักมากๆเลยนะคะเขาก็จะรู้สึกว่า แหมจำชื่อเราได้นะคะก็เราเมมไว้ไงคะนะคะก็เอ่ยชื่อไปเลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่เราไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรนะคะก็สวัสดีไป ทีนี้สวัสดีและเอ่ยชื่อไม่พอค่ะถ้าจะเติมด้วยข้อความที่ ทักทายหรือแสดงความเป็นมิตรภาพหรือว่าไต่ถามทุกสุขก็ยิ่งดีนะคะถ้าเรารู้มาก่อนนะคะเช่นสวัสดีค่ะคุณสมชายตอนนี้เป็นไงบ้างคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือว่าสวัสดีค่ะคุณสมชายแหมกำลังคิดถึงอยู่พอดีเห็นไหมคะเขาก็รู้สึกแหมกำลังคิดถึงเรานะคะสวัสดีค่ะคุณสมชายมีอะไรให้รับใช้คะนะคะคือพยายามพูดคำพูดแบบนี้ให้ติดปาก ก็จะดูน่ารักนะคะดูน่ารักน่าคุยนะคะแล้วถ้าเรารู้ว่าเขามีเรื่องเกี่ยวพันนะคะเช่นเขาไม่ค่อยสบายนะคะก็อาจจะถามว่าสวัสดีค่ะคุณสมชายตอนนี้เป็นยังไงบ้าง หายดีแล้วใช่ไหมคะนะคะคือถามไต่ถามทุกสุขที่เกี่ยวข้องอันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์มากมายเลยนะคะถัดไปค่ะข้อที่3นะคะก็คือพยายามใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวลนุ่มนวลนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราโทรศัพท์เนี่ยนะคะมันมีแค่เสียงถูกไหมคะมันมีแค่เสียงไม่เห็นหน้าตาไม่เห็นว่าเรายิ้มหรือเราหน้าบึ้งเพราะฉะนั้นเสียงที่นุ่มนวลนั้นจะเป็นตัวแทนว่าเรานั้น อารมณ์ดี เต็มใจพูดคุยนะคะและเคล็ดลับเลยนะคะที่พี่จะบอกก็คือว่าเวลาโทรศัพท์นั้นให้ยิ้มด้วยค่ะ เวลาเรายิ้มนะคะเวลาเสียงโทรศัพท์ที่ออกไปมันจะดูเพราะ ดูอารมณ์ดีดูสวยงามน้องๆลองทดลองดูค่ะถ้าไม่เชื่อนะคะลองทดลองดูนะคะอันนี้พี่ก็ใช้เป็นสิ่งที่ทำมาโดยตลอดนะคะก็คือยิ้มด้วยและเสียงก็จะไพเราะนะคะอย่าใช้เสียงสูงเกินไปหรือต่ำเกินไปนะคะหรือดัดเสียงอย่างนี้ก็ดูไม่ดีนะคะบางคนจะใช้เสียงต่ำไปก็ดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยเต็มใจอยากจะคุยนะคะเช่น สวัสดีค่ะมีอะไรคะอย่างเงี้ยเสียงมันจะรับเรียบแล้วต่ำๆเนี่ยดูเหมือนกับเราไม่ค่อยจริงใจไม่ค่อยเต็มใจจะคุยด้วยหรือเราไม่สบายนะคะ ก็ทำเสียงนุ่มนวลประมาณอย่างนี้นะคะแต่ถ้าสูงเกินไปก็ไม่ดีนะคะมีอะไรคะมีอะไรคะคุณสมชายอย่างเงี้ยมันก็มากไปหน่อยนึงนะคะและบางคนน้องบางคนหนำซ้ำนะมีหางเสียงที่เสียงสูงตวัดเลยอย่างนี้ก็ไม่ดีนะคะมีอะไรมีอะไรรับใช่ละคะหรือคะอะไรเงี้ยคือดูไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นใช้น้ำเสียงนุ่มนวลนะคะนุ่มนวลมีหางเสียง มี ลักษณะที่ฟังแล้วมันรื่นหูสบายหูนะคะนี่คือข้อที่3ข้อที่4ค่ะข้อที่4นี้น้องๆคะ เมื่อกี้พี่บอกเรื่องน้ำเสียงอันนี้พูดถึงคำพูดน้องๆทราบไหมคะว่าเวลาเราสนทนากับใครนะคะถ้าไม่มีภาพนะคะไม่มีภาพให้เห็นมันก็จะได้ยินแต่เสียงแล้วเขาบอกว่าอิทธิพลของน้ำเสียงเท่าไหร่ทราบไหมคะ อิทธิพลของน้ำเสียงคือ 83% ทีเดียวนะคะแต่ถ้าเป็นคำพูดก็ 17% นะคะถ้าเป็นคำพูดก็ 17% เพราะฉะนั้นน้ำเสียงเมื่อกี้สำคัญมากนะคะถัดรองลงมาก็คือคำพูดคำพูดนั้นเราต้องเลือกคำพูดที่ไพเราะนะคะไพเราะหวานหูเพราะว่าเหมือนกับเรามาคุยกันนะคะข้างๆหูเนี่ยนะคะเราต้องพูดคำที่ไพเราะนะคะมีค่ะมีครับมีหางเสียงนะคะแล้วก็ เวลาคุยด้วยเนี่ยเราก็ต้องแบบว่า อย่าไปขัดจังหวะเขานะคะนะตั้งใจฟังนะคะตั้งใจฟังเขาพูดอะไรจนจบ และเราก็มี คำตอบรับหรือ คำโต้ตอบที่เหมาะสมนะคะเช่นอ๋อค่ะอ๋อเหรอคะ ดีจังค่ะ โอ้ดิฉันไม่ทราบเลยนะคะอ๋อนี่เพิ่งรู้ค่ะเห็นด้วยค่ะ ดิฉันสนับสนุนค่ะอย่างนี้เป็นต้นนะคะคือมันจะทำให้ผู้ฟังนั้นรู้สึกฟังเราอยู่นะคะไม่ใช่เงียบไปเลยอย่างนี้ก็เหมือนกับไม่ได้ฟังนะคะบางคนนี้เอาโทรศัพท์วางไว้นะคะตัวเองก็ไปเดินไปนู่นไปนี่นะคะก็คือว่าไม่ฟังนะคะอันนี้ก็ไม่ดีเราก็ต้องมีการตอบโต้ในลักษณะที่ทำให้เขารู้สึกว่าเราตั้งใจฟังนะคะแล้วก็สอดแทรกความคิดเห็นไปบ้างนะคะอันนี้คือสิ่งที่ จะทำให้ดูดีมีเสน่ห์นะคะนี่ข้อที่4นะคะข้อที่5ค่ะถ้าคุยไปคุยมานะคะเกิดสายหลุดเราต้องรีบต่อกลับนะคะไม่ใช่เฉยอย่างนั้นก็ดูไม่มีมารยาทไม่น่ารักเลยนะคะ คุยไม่จบต่อสายไปบอกอุ้ยขอประทานโทษค่ะเมื่อกี้สายหลุดทั้งๆที่บางทีอาจจะไม่ได้มาจากเรานะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรเพราะบางครั้งมันก็พิสูจน์ยากว่าสายหลุดมาจากเราหรือมาจากเขานะคะก็โทรกลับไปทันทีและเมื่อสิ้นสุดการสนทนานะคะอย่าลืมค่ะ ถ้าเกิดเข้ามาบอกข้อมูลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะก็มีขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แจ้งมานะคะ เห็นดีใจนะคะที่ได้คุยกันนะคะแล้วก็กล่าวสวัสดีนะคะก็เป็นคำพูดตบท้ายที่ทำให้ผู้ฟังนั้นรู้สึกดีนะคะและ สำคัญมากนะคะจบแล้วนะคะอย่าเพิ่งรีบวางสายนะคะให้คู่สนทนาวางสายก่อนค่ะ แล้วเราค่อยกด ปิดการโทรศัพท์นะคะนี่ก็คือเคล็ดลับ5ข้อที่ถ้าน้องๆไปทำแล้วนะคะจะดูดีมีเสน่ห์ค่ะใครๆเขาก็อยากจะโทรมาคุยด้วยหรืออยากจะมาสนทนาอยากจะมา ปรึกษานะคะก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะสวัสดีค่ะ